ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะที่มา The Parents Nursing Home ครั้งแรกที่ได้มาก็รู้สึกว่าตอนนั้นที่พี่มาเนี่ยก็ยังไม่ได้เสร็จ 100%แล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้พอมาแล้วเนี่ยทุกอย่างสมบูรณ์มากขึ้น แต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ที่มาวันนี้นะคะก็จะมาดูให้คุณแม่เพราะคุณแม่พี่เนี่ยก็อายุ 80 แล้วค่ะแต่ว่าดูไปดูมามันก็เหมาะกับตัวเราเองด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สถานที่สะอาดสะอ้าน ที่เด่นที่สุดเลยก็คือเตียงเขานะคะเตียงเขาอย่างดีเลยค่ะแล้วก็คุณหมอเนี่ยนะคะก็ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากๆ โดยเฉพาะตัวเจ้าของเองนะคะพี่สุนทรีเนี่ยก็มั่นใจได้เพราะว่าพี่สุนเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดอะไรเพื่อคนอื่นเสมอนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุเท่านั้นที่มานะคะสมมติว่าเราไปผ่าตัดอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตณสถานที่ตรงนี้นะคะเพราะเขาจะมีคนดูแลบางทีเรากลับไปอยู่บ้านเลยบางทีพนักงานที่บ้านหรือว่าคนที่บ้านก็อาจจะดูแลเราไม่ได้มีประสิทธิภาพที่ดีเท่าที่นี่นะคะดังนั้นเนี่ยไว้ใจได้เลยค่ะแล้วก็สบายใจได้ก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ